สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะ วันนี้ก็มีสายด่วนคลิปเป็นพิเศษนะครับ สั้นๆมาแนะนำกันนะครับสำหรับสูตร 2 ตัวบนนะ งวดประจำวันที่ จริงๆปกติจะออกวันที่ 16 กุมภาเนาะ แต่ว่างวดนี้ได้ข่าวว่าจะ เลื่อนเป็นวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับ ก็รอติดตามกันดูว่า จริงเท็จแค่ไหนเนาะ มีสูตรระยะสั้นเดิน ประมาณ 10 กว่างวดเนาะ สำหรับ 2 ตัวบนนะครับ มาแนะนำกัน นะครับ เป็นสูตรสั้นๆ วิธีการคำนวณก็ดูตามที่แอดเขียนแล้วกันนะครับ สูตรหลัก 10 ก็อยู่ ได้ 257 นะครับ 257 หลัก 10 บนนะครับ ใช้ หลักพันบวกหลัก 10 บน บวกหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่1เลขหน้าครั้งที่ 2 นะ บวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่ 1 แล้วก็บวกหลัก 10 เลขท้ายครั้งที่ 2 บวก 4 คงที่ได้ 2 ได้ 5 ได้ 7 หลักหน่วย ใช้หลัก หมื่นบวกกัน 4 ครั้ง แล้วก็บวก 5 คงที่นะครับ 4 4 16 นะครับ บวก 5 ก็เป็น 11 เนาะ ได้ 1 2 3 รันแต้มเลย นะครับ จับคู่ชุด ก็ ตรงๆนะ ตรงๆได้ 2 1 2 2 2 3 5 1 5 2 5 3 7 1 7 2 7 3 นะครับ งวดนี้ แอด สูตรที่คำนวณได้เลขเด่นมี 2 กับ 3 นะเลขเด่นระยะยาวเด่นบน เพราะฉะนั้นให้เล็งไปอยู่ที่มีเลข 2 แล้วก็มีเลข 3 นะครับ แต่แอดชอบเป็นพิเศษก็คือเลข 52 แล้วก็ 72 นะครับ บอกกล่าวกัน สำหรับ สมาชิก VIP เนาะ คลิปนี้ก็พิเศษสำหรับ VIP นะครับ วันนี้สวัสดีทุกท่าน สวัสดีครับ